สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายทุกคนนะจ๊ะ วันนี้นะคะ กักตัวก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งทางนะ วันนี้นะคะก็วัดไข้ได้ สามสิบห้าจุดห้า นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำวิดีโอเลยนะคะ เพราะว่าตื่นสายนะคะ <laughs> พอดีไม่ได้นอนตอนกลางคืนมาหลายวันเลยนะคะ พอดีเมื่อคืนนี้นอนแล้วก็นอนยาวเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนแปดโมงเช้านะคะ มาตรวจวัดไข้ส่งคุณหมอนะคะ แล้วก็ไปรับข้าวมาไว้ในห้องนะคะ แล้วก็นอนต่อยาวจนถึงเที่ยงเลยค่ะ ไม่ได้ทำวิดีโอเลยนะคะ วันนี้นะคะ มาจ้ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มากินมะม่วงนะคะ วันนี้สั่งมะม่วงมานะคะ ห้าสิบบาทนะ ห้าสิบบาทนะคะ กล่องนี้ มาจ้ะ มากินมะม่วงด้วยกันนะคะ นี่เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ อืม ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ อร่อย อืม อร่อยมาก อือฮึเขาก็จะมีอาหารให้เราสั่งนะคะ มีเมนูให้เราสั่งได้ด้วยนะ เยอะมาก ก็ ก็ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงนะ เพราะว่ามันเยอะ แล้วก็มีผลไม้ให้ด้วยนะคะ ผลไม้ก็จะมี เอ่อ พวกแอปเปิลนะคะ เอ่อ แอปเปิล มะม่วงนะคะ ฝรั่ง ชมพู่ เอ่อ แตงโมนะคะ แล้วก็อีกอันเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ จำชื่อไม่ได้อีกอันนึง อร่อยมาก อืม อร่อย อืม กรอบมากเลย อืม อืม มันเป็นแบบว่า หวานอมเปรี้ยวอะ นานมาก เพราะว่าอยู่ที่สเปนมันไม่มีนะคะ มะม่วงแบบหวานอมเปรี้ยว มีแต่แบบว่า มันไปเลย มันแบบมันไปเลย ไม่มีแบบออกเปรี้ยวออกอะไรนะคะ ไม่มีนะคะ อืม ได้กินแล้วนะคะ มะม่วงเมืองไทยนะคะ <chuckles> อืม อือฮึ อืม สุดยอด สุดยอด อร่อยมาก อยากได้เป็นแบบ อ่า พริกน้ำปลาหวานนะ แต่เขาบอกว่าไม่มีก็เลยได้พริกตัวนี้มา <chuckles> อืม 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 อร่อยค่ะ กินไม่หมด <chuckles> เดี๋ยวเอาไว้ต่อ เอาไว้ต่ออีกรอบนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ